มาต่อกันที่สาวสวยแล้วก็ทำมาหากินแล้วก็ปังมากๆอีกคนหนึ่งของเมืองไทยดีกว่านะคะ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องยกให้เธอคนนี้เลยค่ะ สาวใหม่ดาวิกานั่นเองคุณผู้ชมคะคนนี้สวยปังไม่ไหวแม่ ไม่ว่า
เออ
อืม
จะอัพรูปลงมากี่รูปไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ แต่ล่าสุด
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะต้องกดไลค์แบบ
อุ้ยแฟชั่น
รัว
หนึ่งในนั้นกัญญาพักไปกดไลค์
นะคะ
กดแล้ว
ประมาณห้าสิบรูป
กดแล้ว
ใช่เพราะว่าความปังของเธอเนี่ยนะคะ กับการไปร่วมงานกับทีมงานมืออาชีพในวงการแฟชั่นระดับโลกนะคะ
โอ้ ดิฉันชอบท่านี้มาก
โหเลิศ
เนี่ยได้รับเลือกค่ะให้เป็นดาราไทยคนแรกเลย ที่ไปขึ้นปกหนังสือหัวนอกชื่อดังก็คือ L'Officiel นั่นเองของ
โอ้
ค่ะ
ประเทศ
my god
อิตาลีนะคะ
โอ้ยอันนี้คือเหมือนเป็นศีรษะคน
โอ้ my god
ใช่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งในนิตยสาร
เนาะอ๋อ
top five ของโลกนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่สาวๆที่เป็นซุปตาร์ทุกคนเนี่ยอยากขึ้นปก
ถูก
อืม
มากๆ แล้วก็การโกอินเตอร์ครั้งนี้นะคะของสาวใหม่เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในชีวิตของเธอจริงๆ
ค่ะ
นอกจากจะประสบความสำเร็จในวงการแฟชั่นระดับเอเชียแล้วนะคะ
อืม
ยังขยายฐานความดังไปตีตลาดวงการแฟชั่นฝั่งยุโรปอีก
โอ
โอ
ด้วย เนี่ยโดยแฟชั่น้เซตนี้นะคะได้เห็นลีลาการโพสของเธอไหม
้
โอ้
ล่ะ
ยอยาก
inner ของเธอไหมล่ะ
อยากนั่งให้ได้แบบนี้บ้างจังเลยอ่ะส่วน
เนี่ยจิกเขาเรียกว่าจิก
แม่
ขามันไม่
จนกล้องแตก
นั่งได้
ขึ้น
เลยอะ
ไม่หนูเคยเห็นแม่นั่งอยู่ท่าเนี้ยแม่เคยถ่ายรูปอยู่
ส่วนใหญ่ขามันไม่ขึ้นอุ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้
แม่ทำได้ทำได้
นี่
แล้วล้ม
มันมี inspiration มาจากท่าเนี่ย
<laughs> โยคะ
ทางทางใช่แล้วก็มีท่าโนโนโนราทางใต้อะ
อ๋อรำรำรำเนาะอ๋อ
นี่นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่านอกจากนั้นเนี่ยยังได้สวมสายสะพาย Made in Thailand
<laughs> อ่
ค่ะ
พร้อมกับพาแบรนด์น้ำหอมสัญชาติไทยมาดามฟิ
า
อ๋
น
โอ้
อ
ไปตอกย้ำนะคะ ที่นู่นเลยว่าการันตีว่าสินค้าไทยก็เป๊ะปังไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย
อืม
ซึ่งภาพแฟชั่นล่าสุดนะคะ ก็ทำให้สื่อในอิตาลีเซตนี้เนี่ยถึงก็ต้องอุทานว่าสาวใหม่หัวจึ้งมาก
โอ้เขาพูดจึ้งเลยอ่ะคนภาษาอิตาลี
เขาพูด Italy
is is this is จะจึ้ง
is
This is a two
this is
ค่ะ
จึง
จึ้งแปล
จึง
จึง
ว่า
จึง this wow this is a wonderful amazing
อ๋อ อ๋อ โอ้
อ๋อ
อย่างนี้เลย
it's a very good
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าเต็มสิบไม่หักเลย
ฮะ
เต็มสิบไม่หักเลย
ten สิบ
อะไรคืออะไร
เต็มสิบไม่หัก
อ๋อ
อ๋อ
เลย
ดิฉันได้ยินว่าเอา pencil มาวงดิฉันคิดว่าเอาปากกามาวงไง
ไม่เขาพูดเป็นภาษาอิตาลีไงถ้าเป็นภาษาไทยแปลได้ว่าเต็มสิบไม่หักเลย
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าภาษาอิตาลีออกประมาณนี้เต็มสิบไม่หักเลย
ค่ะ อ่ะคุณให้คะแนนเต็มสิบไหมคะ
ก็เต็มสิบไม่หักเลย
ใช่
หักได้ยังไงอะอิตาลีเขายังไม่หักเลยอะ
<laughs> จริงจริงจริง
ถ้าเราหักเราก็โดนเหมือนกันนะ
เออถ้าหักเนี่ยดิฉันขอหักนิดเดียวจริง
เออ ตรงไหน
อะไร
น้องใหม่ขาต้องเอาพี่เล็กซี่ไปถ่ายด้วย
อะแม่ เออเอาไปเป็นพ็อป
ฉันขอหักหนึ่งคะแนนเพราะไม่ชวนไป
อ๋อ
ถ้าชวนไปถ่ายด้วยเนี่ยนะโอ้โหหัวที่น้องห้อยอยู่ข้างหลังเนี่ย
จะเป็นพี่เล็ก
ค่ะ
เป็นหัวเล็กซี่
ซี่
<laughs> อย่างแน่นอนนะ
<laughs>
เอาเป็นว่าเรื่องแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของแฟนคลับของคนที่รักน้องใหม่ดาวิกา